สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Call of Duty Black Ops เราเราตอนนี้เราต้องเพิ่มรวดเร็วนะเดี๋ยวเวลาจะหมดนะครับ เวลาในการเล่น Call of Duty Black Ops นะครับ โอเคนะครับ เราไปเริ่มพูดว่าทำเพลงครับ พูดเริ่ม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 เลยนะครับ <gasps> จะพูดเลยหนักๆว่าเริ่ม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 โอเค เรามาสแกนครับ อ่ะ คือ Steam เขาปล่อยให้มาเล่นฟรีนะ ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ น่าน่าจะประมาณนะครับ อ่ะ เร็วหน่อยครับ เร็วครับ ของฟรีมีจำกัดนะครับ เอา นานจุง อ่ะ มาแล้ว เอ้าทำไมคนแค่นี้เองอะ โอเค โอเค ขอเลือกด่านแล้วกันนะฮะ อู้ สาม สอง หนึ่ง โอเค เริ่ม นี่ครับ ผมเพิ่งยศกากาศกับยศสี่เอง เพิ่งเวลสี่นะฮะ player เก้าคนเอง อู้สิบคนแล้ว สาม สอง หนึ่ง เขามีเพิ่มอะไรไหม โอเค มาแล้ว สลัม ปานามาซิตี้ เมืองปานามา ที่ไหนวะ ปานามา ทีม deathmatch ด้วยนะครับ คือไม่ไม่รู้จะรีวิวเกมอะไรก็หยิบเกมนี้มารีวิว เพราะเห็นว่ามันจะหมดมีเวลาจำกัดโอเคฮะ เกมไหนเล่นฟรีก็ยังไม่หยิบมารีวิวแล้วกันนะฮะ อืม อู้เร็วๆนะครับ เร็วๆนะครับ เร็ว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  อืม นานจุงเบ ไม่นานจากอันเน็ตกากเปล่าไม่รู้ อู้เร็วๆ เอ้มาละมา ก็เลือกเปิดอะไรดี โอเค แอล พี เจ็ด แล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ไปเลยนะครับ
Time to earn your worth.
ใครเก็บมาแน่วะเนี่ย เขาเก็บหรือผมเก็บไม่รู้ อู้ อู้ ตายเลย ชิบหาย เป็นปืนครับ เอ็ม พี เจ็ด อ่ะ เอา จะเอา เอ็ม พี เจ็ด ครับ What the fucking guy fuck you bitch โอ้ สมน้ำหน้าไอ้ควาย อ้าว ใครมาเล่น ใครมาตุย ใครมาตุยวะ You bot you fuck fuck you bitch <laughs> โอ้มาละ Hello โอ้แม่งเล่น อาร์ พี จี ทีแรกเลย อืมแถวนี้มีใครอยู่ไหมครับฮัลโหลสวัสดีครับอู้ท่อ ตามผมมาครับตามผมมาครับ ผมจะพาทุกคนรอดชีวิตครับ ตามผมมาครับ อย่าไปสนพวกระยำแถวนี้เลยนะครับ อู้เนี่ย เยี่ยม มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับโอ้ ตายโอ้โห สองตัว โอเคไปมาครับอ่ะกด F เพื่อ respawn อู้ เอ็ม พี เจ็ด ปืนชอบ อู้เสียงหนักแน่นดิ อู้แหลกอู้เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว ตาย ตายเบย ไม่ดู ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้ ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้ อู้ อ่ะ อ่าโอเคไปต่อเบยมองใครไม่เห็นเลยตายอีกแล้วอีกแล้วเนี่ยตายอีกแล้ว อ่าแมสคิว อู้อู้ ตกใจหมด เฮ้ยนี่ไง ตายแกอ้อ เขาเปลี่ยนปืนแล้วกันเนี่ยครับ นี่แม่งเลยลูกซองไม่ทัน อู้ ดูเหมือนเสียงมันจะดังมากกว่าไมค์กันนะ อู้เสียงระเบิดเนี่ย เฮ้ยปืน มีใครบอกอะไรไม่มีครับ เฮ้ยนี่ไง เข้าไปบู๊เข้าไปบู๊อ้าวโอ้โห เอาบอส อันนี้ให้หมดโอเค อู้ลูกสอง กูปาไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อืมอืมระยำระยำ มีใครในนี้ไหมครับโอ้ไอสัตว์รถระเบิดตายเลย มีระเบิดหนึ่งลูกเองจุงกำจุงโบ เอา นี่ทำยิงรถเล่นละกัน นี่กูสดจัดปูด้วยปืนสั้นแต่เปลี่ยนใจไม่เอาดีกว่าอ้าวตายเลย โอ้ fuck you bitch hello what's up แหละ ตาย อือ แบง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 อ้าตาย อีกแล้ว อีกแล้วเนี่ยโอเค เพื่อวันนี้ คงแพ้แล้วล่ะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ